ฉันคือพลเรือตรีฮินะแห่งกองทัพเรือ กงขังกิมโน ฮิค่ะฮิค่ะ หนูชื่อฮิมากับหน้ามากับเจนเฮียอะไรกูวะ พอดีกางเกงแม่งใส่ไม่ค่อยแน่นนะผมใส่ไม่ค่อยเข้าก็เลยเอากางเกง แบบพยายามยัดเข้าไปอ่ะแม่งกูสั่งมา หก เอ็กซ์ แอล แล้วเนี่ยกูสั่งมาจากจีนนั่นแหละไอ้เวน ยังไม่ทันฆ่าเชื้อเลยไม่รู้จะเป็นโควิดหรือเปล่าไอ้ห่า พลเรือไปฮินะจ๊ะจุบจุบ ยากจริงๆเลยมึงเนี่ยผมเนี่ยก็คือผมก็ต้องพ่นสเปรย์นะปกติเป็นผมทองใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ก็เลยเอาสเปรย์ที่เอาไว้พ่นพ่นย้อมผมครับจัดแต่งทรงผมอ่ะเออพ่นเข้าไปนี่แว่นสีม่วงอันนี้นะครับก็เป็นแว่นซื้อจากตลาดนัดนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็กางเกงนี่เป็นกางเกงที่สั่งมาจากใน Lazada นะครับคือแม่งโคตรแบบแน่นเลย หก เอ็กซ์ แอล นะครับเสื้อนี่ก็ หก เอ็กซ์ แอล เหมือนกันถ้ามันเป็นเสื้อแบบนักธุรกิจอะไรเงี้ย หก เอ็กซ์ แอล ผมไม่คิดว่าผมยังยัดไม่เข้าเลยนะไม่คิดว่า แม่งจะยากขนาดเนี้ยนะครับผม โอ้โหพระเจ้า สวีดัสสวัสดีครับผู้ชมท่านตอนนี้ผมแป๊ดูดแหนมเราอยู่กับเรื่องของพลเรือตรีฮินะจ๊ะจุบจุบ ก็คือพลเรือตรีฮินะนั่นเองนะครับผมนะเจ้าเก่าราเดิมของเราที่หลายๆคนคอมเมนต์มีตัวละครใหม่มานะครับเขาก็จะคอมเมนต์ทันทีน้องๆทุกคนก็จะพยายามคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่แป๊ะฮินะมารีวิวให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยผมก็ไปสั่งเสื้อฮินะมานะครับก็คือรอยี่สิบวันเลยนะครับโอ้โหนานนะครับนานจนได้ทำคลิปนี้มานะครับผมนะแล้วก็สั่งผ้าคลุมมาด้วยนะเป็นผ้าคลุมของทหารเรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับถ้าจะไม่ผิดนะราคาถือว่าเจ็บอยู่นะถือว่าราคาเจ็บอยู่นี่ ข้างหลังก็จะมีเอ่อความยุติธรรมอยู่เห็นไหมครับผมนะเขียนไว้เขาเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียผลโอริโอริหรือว่าผลกรงนั่นเองนะครับผมนะเขาปรากฏตัวตั้งแต่ตอนมาจับพวกลูฟี่นะครับแต่ว่าบอนเคเขาปลอมตัวไว้นะครับผมนะ
ไอ้หมวกฟางลูฟี่ที่พวกนายกำลังตามจับอยู่นะคือดันเองฮ่า
แล้วก็อีกตอนหนึ่งที่ได้เห็น skill ของเขาก็คือจะเป็นตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึงต้องตายฉันก็ยอมลูฟี่ปะทะกองทัพเรือสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมนะ
กรงแงกิโมโน
เออเออเฮ้ย
skill ของเขาที่โชว์มาจะมีในสแตมบีดด้วยนะในสแตมบีดก็จะเป็นเอ่อกรงขังกิโมโน
กรงผ้ากิโมโน
อะไรที่ผ่านตัวเขาไปเนี่ยนะครับคนนั้นก็คือจะถูกกรงเนี่ยขังเลยนะครับผมโดนรัดตัวไว้แบบโอ้ยจ้อจ้ออย่างนี้เลยคือเจ๋งมาก
ทุกอย่างที่ผ่านตัวฉันไปจะถูกจับล็อกทั้งหมด
แล้วก็อีกอันหนึ่ง skill ของเขาก็คือเป็น Black Spear ครับผมนะก็คือหอกดำนั่นเองกรงดำหรือว่ากรงดำประจันบานอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากพี่ต้อมกาดิอุสนะครับผมนะเพราะว่าฮีนะเนี่ยเขาได้สร้างหอกเขาเรียกว่าสร้างกรงของตัวเองครับเป็นเข็มชนวนแล้วก็เอาปืนใหญ่เนี่ยยิงมาใส่เรือ Going Merry นะครับผมนะอันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เขาสร้างสร้างเข็มขึ้นมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็นกรงขังกิโมโนนี่คือเป็นท่า basic ที่เขาใช้ในเรื่องอยู่แล้วนะครับผมนะนี่คือโคตรเจ๋งครับผมนะแล้วก็กรงดำประจันบานนะครับ skill แรกคือจะเป็นการปล่อยกรงครับผมนะปล่อยกรงลงมาปุ๊บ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 ใส่ศัตรูครับผมนะแบบโคตรไกลนะแล้วก็กิโมโนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าสร้างโดมวงกลมขึ้นมาครับผมแล้วก็ทำการรัดศัตรูครับผมศัตรูก็จะทำการโดนขังอย่างนี้นะครับผมนะและต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของ skill ติดตัวนะครับผมนะเหมือนเดิมครับผมจะพาไปดูกันที่กลุ่มของ One Piece Bounty Rush ครับผมนะไปหาพี่อภินันท์หรือว่าพี่เซียนกล้องนั่นเองนะครับผมอยากจะบอกเหมือนเดิมนะครับน้องๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาในกลุ่มนะครับอย่าเกรียนแตกนะครับอย่ามาแบบว่ารับเออรับยี่สิบวอรับร้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันดูตลกไปนะครับผมนะคือมันไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเกม One Piece Bounty Rush ราคามันก็จะทำให้ตกนะครับผมนะ skill ติดตัวของเอ่อพี่ฮินะนะครับผมนะหรือว่าอาเจของแกเนี่ยก็จะเป็นเมื่อทำความเสียหายกับศัตรูโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างกรงขังครับผมนะก็คือทำการแบบกักขังเขานะครับเมื่ออยู่ในพื้นที่รอบธงฝั่งเราลดความเสียหายได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูถูกกักขังลดระยะเวลา cooldown skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อทำความเสียหายกับศัตรูที่ถูกกักขังสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะพี่เซียนกล้องอภินันท์เจ้าเก่าราเดิมนะครับผมนะที่ผมข้อมูลนี้นะครับผมโอเคฮีน่าผมก็เป็นเลเวลแปดสิบที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มราวแรกกันดีกว่าครับผมนะเปิดราวแรกกูกระแทกกันไม่ลงไม่
เปิดราวแรกกูกระแทกคำให้ลงไหม
ด่านอาราบาซาสเตรชนะครับผมนะโอเคตัวละครที่เราได้เจอก็จะเป็นนี่ครับพวกขี้เกลือขี้เกลือผมต้องบอกก่อนว่าฮีนะเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของเอ่อสโมเกอร์นะครับผมนะใช่เป็นสโมเกอร์นี่นะครับผมนะอืมเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยรุ่นๆนะครับผมนะผมได้ดูพี่ต้อมกาดิอูสมาครับผมนะพวกที่เป็นข้อมูลของพลเรือตรีเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของพี่ต้อมกาดิอูสนะครับผมนะเขาทำเกี่ยวกับข้อมูลของพลเรือตรีไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็เจ๋งมากจริงนะครับผม ผมชูนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะครับผมนะเยี่ยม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 ไปโอเครอบนี้เราเจอกับไคโดไคโดนี่คือถามว่าน่ากลัวไหมถ้าหากว่าเจอกับฮีนานี่ก็คือไม่น่ากลัวหรอกครับผมผมแบบ เจอกงจำประจันบานก็น่าจะร้องไห้กระแมงแงแงตุ๊ตู่ครับผมนะเออโอ้โห ผมว่ามันจะอาจจะใช้กระบองสายฟ้าก็ได้นะดูดูทรงโอ้โหฮาชิกิกูเยี่ยมฮาชิกิฮาชิงิกูเยี่ยมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโอ้โหมันจะจะจะระวังระวังโอ้โหเชี่ยฟูจิโทระแม่งสโนโกตอมเปครับผมนะรวบกงขัง กิโมโนโอเคกงดำประจันบานโอ้โหแตกไอ้สัตว์ทีเดียวแตกอะโหล เฮ้ยโซโล่โอ้โหแม่งฟันทีเดียวไอ้เชี่ยนี่กูสายป้องกันนะเนี่ยมึงฟันไม่ให้เกรงใจกูเหรอมึงกูเตะกูเตะกูเตะครับผมนะกูเตะเฮ้ยหนีหนีไคโดไคโดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งกระบองสายฟ้าใส่กูฮะขี้กูแตกอีกงามไส้เฮ้ยโซโลจูโร่เอ้ยอ่าฮะฟูจิฟูจิใจเย็นแย่ครับผมเตะครับผมเตะครับผมแตกไปดิเฮ้ยยังไม่แตกเหรอวะมึงยังไม่ตายเหรอวะมึงตายตายไปเถอะกูยอมกูเหอะมึงยอมกูเหอะเออแตกเข้าไปฟูจิอีหาจิกกัดอ้าวโซโลมึงเล่นแง่กูอ่ะอุ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยแบ็คลาสปูเก อีแบ็คลาสอีหาจิกกัดมึงเล่นกูเหรอกูแดดมาก่อนมึงคิดมึงจะเล่นกูเหรอกูแทงก่อนกูหมุนกูแทงกูหมุนกูต่อยกูโป้งเข้าไปดิเออกูมึนแล้วไงกูมึนแล้วไงต่อยกูดิต่อยกูดิเฮ้ยมันไม่ยอมต่อยเว้ยมันไม่ยอมต่อยเว้ยเออไม่ยอมต่อยเออเพื่อนกูล่อมึงเพื่อนกูล่อมึงตายเอาดิฮัลโหลเฮ้ยยังไงเฮ้ยซันจิใจเย็นนี่กูผู้หญิงเว้ยมึงจะไปเตะผู้หญิงไม่ใช่เหรอเฮ้ยลูฟี่ ฉันจะกักขังแกเกียร์สองนี่ครับเกียร์สองไม่ได้ก็คงดำมาจันบ้านโลกันแทบแตกเป็นไงเนาะแย่เข้าไปต่อยเข้าไปเตะเข้าไปแตกเข้าไปครับผมลูฟี่อีน้องเอ๋ยเอสมึงจะเล่นแง่เหรอกูแทงเอสครับผมแตกเข้าไปครับผมนะอีน้องเบาๆไปยึดไปเพื่อนเฮ้ยโซโลมาเฮ้ยแทงโซโลเตะโซโลเตะโซโลโอ้โหฟันกูเหรอมึงคิดว่ากูจะตายเหรอวะเฮ้ยกูสายอึดโอเคสวยเยี่ยมมากเพื่อนโอเคเฮ้ยระวังกระบองสายฟ้ากระบองสายฟ้ามันอันตรายกระบองสายฟ้าอันตรายยาเมเหสงต้องจะไปสามนี่เอเมนเฮ้ยกระบองสายฟ้าปุ้งโอ้แตกสองไอ้สัตว์เอ้ยโกงขังกิมันโน รวบเข้าไปครับผมนะมึงรอกูก่อนไอ้สัตว์โกงดำประจันโกงดำประจันบานกูยังไม่ได้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงให้กูหนีก่อนเฮ้ยเฮียโกงดำประจันบานผิดด้านโอ้ยสัตว์เอ้ย ชิคบีฟฟูจิโทระเหรอมึงกูเตะกูเตะกูจิกูเตะโอ้โหสัตว์แดบก่อนเฮ้ยกูเตะกูเตะเฮ้ยระวังระวังยึดก่อนยึดก่อนแพ้เฮ้ยเล่นกันอีท่าไหนวะหน้าไปมาแพ้เฉยเลยเฮียคิวตั้งเยอะคิวตั้งห้าแต่กูแพ้ what the fuck พอตั้งทีมเราหนึ่งแสนเลยเหรอวะเฮ้ย แสนหนึ่งหมื่นเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมีแชงค์มีรักรับไปเลยโอ้โหแสนหนึ่งกูตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเละแล้วมึงตานี้ไอ้เวนเอ้ย มาเจอได้ไงนี่กูแรงบีปะเนี่ยไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วดวงไม่ดีแล้วท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าตานี้ลาก่อนครับผมโอ้โหสัตว์คาคุมายึดก่อนเลยไอ้เวนเอ้ยอีคาคุใจเย็นเอสใจเย็นเอสใจเย็นกูรวบกงขังกิมันโนโอเคกงดำประจันบานยัดเข้าไปโอ้โอเคแตกไปหนึ่งครับผมนะคาคุสวยยึดไปคิดรู้เพื่อน โอ้โหแม่งโอ้โหสัตว์แม่งใช้พลังแบบ โคตรโหดอะคิดรู้อะกระจกยาป่าเตะโลกาแสงเทียมมาเรียนตำปีครับผมนะผมทำการกันโอชาคืนก่อนโอเคโอ้โหคิดรู้แม่งโหดอยู่สวยอยู่โอเคเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาโอเคดักรับเวทสวยเฮ้ยทีมเราโหดอยู่อย่างนี้ก็สบายดีครับอย่างนี้ก็ชิลดีครับเอาขาคูใจเย็นขาคูใจเย็นกงดำประจันบ้านโอเคแตกไปครับผมนะเบาๆไปโอเคสวยงาม
Okay.
ยึดไปเพื่อนดีมากชนะแล้วชิวๆตานี้กูชิวแล้วตานี้ล่อมันลุมสกามันลุมสกามันเตะปากมันเตะปากมันเออสวยสวยนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอออย่าเอาหัวมึงเอาหัวมึงเอาหัวลูฟี่มึงเอาหัวมึงเอาหัวกูเตะปากแตกไอสัตว์มึงอย่าแอคไอ้ห่าไปแค่ลูกี้หน้าใหม่ว่า fucking bitch โอเคเอออย่าตีเอาสักเคาน์เตอร์อย่างงี้ก็กงดำประจันบานโลกันแตกเข้าไปครับผมนะเป็นไงล่ะน้องบอกเลยว่าต่อเนื่องต่อเนื่องลูกเอ๋ยยึดคืนได้ยึดคืนยึดคืนได้ยึดคืนเนียนๆครับผมยึดคืนได้ยึดคืนเนียนๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเฮียแพ้ แพ้สองตาติดเลย ยอม เอ้ยของนำประจำบานดักไว้ได้วะ ไม่ได้แพ้ครับผมนะไอ้สัมยังจะเอาเหวี่ยเมาโก้ไอเวนเอ้ย สองตาติดฮีนะกูมันจับได้โหดเกินไอ้เหี้ยด่านต่อไปโอ้โห บาราติเย่อีกแล้วเจ็ดหมื่นสองครับพลังของเราโอเคอย่างนี้ค่อยค่อยค่อยแบบน่าน่าสนใจหน่อยนะเจ็ดหมื่นสองโอเคห้าหมื่นเอออย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเอออย่างเงี้ยค่อยชั่วหน่อย ไอเวนเลยรอบนี้จะซัดให้ยับเลยฮะให้สาสมใจกับทีแล้วที่มึงทำกู กงขังกิเมโน ซวบเขาให้โอเคเฮ้ยใจเย็นๆมันจะไอสัตว์เอ้ยกงดำประจันบานตุ้มโอ้โหแทบแตกไอสัตว์รุจิกูแทบแตกเอาดิรุจิรุจิเอาบ้างรุจิแตกมาดิโอ้โหสวย last shot ดีมากรุจิโฮระยึดไปเลยพี่ให้น้องยึดอ่ากงขังกิเมโนซวบเขาให้โอเคสวยไอสัตว์แค่นั้นแหละเรียบร้อยปลังปลังเรียบร้อยเป็นไงล่ะน้องอะใครยุดเหรออียุดมึงแตกไปมึงแตกแตกไปมึงยอมยอมแตกไปยอมแตกไปยอมแตกไปมึงอะเฮ้ยเอาโหไม่หันแล้วเอาอีนี่ก็ล้านมันเลยเว้ยไอคนนี้เว้ยชักเริ่มหงุดหงิดแล้วถ้ามันตั้งใจร้านขนาดนั้นมันกวนตีนกูแล้วนะครับผมนะกูเตะเอาดิอีโมเกอ่ะแล้วไงล่ะใครแคร์ห้าร้อยพมันได้กับนครชัยแอร์เฮ้ยนครชัยแอร์ป่ะมึงอ่ะนครชัยแอร์ป่ะเฮ้ยอีรุจินครชัยแอร์ป่ะเอาเอาดิเอาดิมึงมาดิมึงมาดินครชัยแอร์ป่ะมึงนครชัยแอร์ป่ะนครชัยแอร์ดิมาดิกูเตะกูเตะสู้กูเตะสู้โอ้โหฟูจิโฮระมันโหดจริงไม่ยอมรับครับผมนะมันโหดจริงต้องให้เขาให้เขา เอ็ม วี พี ไปเลยรอบนี้ครับผมนะระวังระวังแต่ชี้เด็กโอเคสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมนะถือว่าดีอีซาเบซาโบมึงอะซาโบกูเตะแตกครับผมนะใครยุดเหรอไอ้ใครยุดกูเตะกูเตะแตกเอาดิกูตายครับผมนะไอเวเนเล่นไปเล่นมากูตายเฉยแบบงงๆ มันเออไงไอเวนั่นอะโอเคกูยึดคืนให้ไม่ต้องกลัวชนะอยู่แล้วตานี้ยังไงก็ชนะเพราะมีกูไง มีกูถึงชนะไงไงเป็นไง ชิววะ หืม อยาก แต่ฟูจิโฮระยังไงมึงก็ เอ็ม วี พี มึงฆ่าขนาดนั้นไหนเฮียยอม โอ้โห ลูฟี่ได้ เอ็ม วี พี ฮัลโหลชิคก็มากระฟวนบล โอ้ทีมผมนี่ฆ่ากันโดดนั้นเลยกูฆ่าไปหนึ่งนะครับผมนะไอ้เหี้ยด่านที่เราเล่นอย่าเอาด่านเดิมเลยกูขอร้องไอ้สัส <laughs> ด่านเดิมรัวๆ what the fuck พลังของทีมเราหกหมื่นแปด โอเคสวยสวยโอ้โหพลพลเอกเยอะพลเอกสองตัวแล้วก็นี่อยู่ ซี พี ศูนย์ ซี พี ไนน์ นะครับ อือฝั่งมันก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะฮาชิกิกับสโมเกนะครับเอากันหน่อยไว้เพื่อนกงขังกิเมโน ลวกเขาให้กงดำประจันบ้านปุ้มแตกสองเป็นไงล่ะน้อง fuck bitch ดักไปก่อนน้องกูดับคิวก่อนอะไรซาโบซาโบเอากูเหรอกูเตะกูเตะโอ้โหซาโบแม่งอืดแม่งอืดโอ้โหเชี่ยแม่งโหดแม่งโหดไปฮัลโหลเวลอะไรวะน่าเวลร้อยแน่เลยนะแปดสิบไอสัตว์ยิงอย่างแรงฮัลโหลชิคก็มึงฟอร์มบิชฟักเกอร์มึงยิ้มมึงยาวได้เหรอซาเบหึเดี๋ยวกูกิเมโนให้กิเมโน ซุบเขาให้โอเคกงดำประจันบานโลกันตั้ง สวยโซโลเยี่ยม ดี ต้องงั้นดิกูยึดให้ไอสัตว์กูไม่ให้มึงยึดหรอกไอ้ห่ามึงมึงอ่าน last shot กูเหรอเยี่ยมยึดไปกูไม่ว่ากัน อย่าหัวร้อนเพราะแค่โดน last shot ไปกูขอชนะแบบโอ้โหเชี่ยฮึกระบองสายฟ้าเหรอกูเตะกูเตะแตกเอาดิมึงเอาเหรอกระบองสายฟ้าเหรอมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอ่ะมึงอยากอยากกินอยากกินกูกินเองกูกินเองเอาดิเอาดิมึงตีกูดิเออกินไป กูแทงกูเตะโอ้โหมันอึดอึดแล้วไงเฮ้ยกูแทงก็ได้กูแทงสู้ได้มาดิกูหนีก่อนที่มันอึดจริงอึดจริงมันมันกินยาเอามาลึกอึดเข้าไปครับผมนะกูแทงเข้าไปกูแทงเข้าไปกูแทงเข้าไปกูม้วนเตะเข้าไปสู้ดิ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 เออสู้ดิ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 สู้มาหาหน่อยกงกงกิโมโนโอ้สายฟ้าแตกไอสัตว์เอ้ยเอ้ยกงดำประจันบานฟลุปไม่ถึงแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้วไงสัตว์เอ้ยกงขังกิโมโนยังมีอยู่ไม่ต้องห่วงโอ้โหมันดูดกูเข้ามามันดูดมาตบมาต่อยกูเหรอมึงเอากูอย่างนี้เหรอเฮ้ยสโมก โอ้ยเชี่ยพวกพ่องมาระวังโอ้โหกูหลบทันกูเตะมึงนี่หลบทันแล้วไงกูเตะมึงตายไคโดเหรอกูเตะเอาดิสโมกเกเอาดิโอ้ยมันหลบได้มันหลบได้แต่มันเก่งมันเก่งจริงมันเก่งจริงโอเคยึดไปยึดไปเนียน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 ไว้เพื่อนเนียนไว้เฮ้ยใครยุดสู้หน่อยสู้หน่อยใครยุดเออทำมันออกไปทำมันออกไปทำมันออกไปกูจะยึดกูจะยึดยึดไม่ได้สัตว์ยึดไม่ได้มันไม่ยอมว่ะไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมดีเลยไม่ทันแน่เลยโอเคใครยุดสู้สู้ใครยุดสู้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 อีกสิบวิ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 ให้กูหน่อยเถอะไอสัตว์ให้กูหน่อยเถอะให้กูหน่อยให้กูหน่อยให้กูชนะเถอะโหอีกแค่สามวิทันบอกว่าทันไม่ทันไอสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยแต่ชนะแต่กูชนะไงไม่ทันแต่กูชนะไง ไอเวเนอะเจ๋งว่ะเพื่อนกูโหดครับผมนะ เอ็ม วี พี ไปอาคายุทธมึงโหดจริงกูยอมนะครับผมนะ ช่วงนี้เป็นไรครับแบบเล่นไม่ค่อยมือขึ้นเลยครับผมนะหรือว่าแบบเจอทีมโหดเกินไปวะ ฮะ ยาวด่านเดิมนะมึงโอ้โหไอ้เหี้ย พลังสี่หมื่นสองครับ น้อยชิบหายเลยรอบนี้ทีมกู สี่หมื่นสามเอาสูสีได้อยู่ โอ้เพโลน่าเออแต่ละองค์น่าจะกากอยู่นะรอบเนี้ยเราน่าจะแบบคิวยับยับอยู่อะ มึงเดินขึ้นมาตรงนี้ให้หมดเลยมาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะรวบมึงสี่คนเลยไอ้เวนเฮ้ยกูยึดแม่งเลยกูกงขังก่อนเลยแล้วกูก็ฆ่ามันเองโอ้โหไอ้ดักลัส เยี่ยมดี เออถึงแม้กูจะไม่ดีใจก็เถอะโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่เป็นไรกูกูแข็งอยู่แล้วตัวกูแข็งอยู่แล้วไงเดี๋ยวกูยึดเองอืมอ้าวไอ้ห่ากูเตะมันเองกูเตะมันเองเอสอะกูฆ่ามันเองอืมกูฆ่ามันเองไอ้เวน <laughs> กระโปง ยึดดิมึงเดินไปไหนกันน่ะ โอ้โหมึงมาวิ่งมาราธอนกันเหรอไอ้สัตว์ กูเชื่อพวกมึงเลย อีเวนเฮ้ยกงขังกิมิโน ลัดเข้ามา เออชิบหายละกูแทงแม่งตายเอาดิโอ้ยเอาดิเอาดิฮะไคโดมึงจะตายมึงจะสู้อะไรกูมึงจะสู้อะไรกูแตกไปดิฮัลโหลอ่าอีลูฟี่สองปีมึงจะเอากูเหรอฮะกงดำประจำบานระยะห้าร้อยเมตร ปุ้งแตกไม่สัตว์ ฮะ โกรธกูโกรธกูโกรธจริงนะเนี่ยกูโกรธจริงป่ะเนี่ย ระวังระวังเออฟูจิระวังฟูจิระวังแทงเข้าไปแทงเข้าไปครับผมนะโอ้โหอีอีเชดักลาบูเลตแม่งเอาหมดเลยเว้ยฮะกงขังโอ้โหกงดำประจันบานกูก็ไม่ค่อยแรงพอฆ่าไม่ได้ดักลาสมึงแบ่งแบ่งกูบ้างไอ้เหี้ยหิวมาจากไหนวะมึงไงไอ้สัตว์โอ้โหฮัลโหลปุ๊บมานี่ก่อนคิวก่อนโอเคลูฟี่กูขอกินฟรีโอเคสวยเยี่ยมกูได้กินฟรีได้กินฟรีลูฟี่ได้อยู่ อีเพอร์น่าจะเอากูเว้ยจะเล่นเว้ย กงขังกิโมโนดิแงบเรียบร้อยทีเดียวแตกครับผมนะโอเคสวยสวยมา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 เจอกันหน่อยดวลกันหน่อยดวลกันหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอตอดหน่อยขอตอดไข่หน่อยพี่ขอตอดไข่ก่อนเออขอตอดไข่หน่อยขอตอดไข่หน่อยเออพี่ขอตอดไข่หน่อยสวยพี่ขอตอดไข่หน่อยลูฟี่ลูฟี่พี่ตอดไข่ลูฟี่อ่า ชนะไปชิวๆนะครับดับกู เอ็ม วี พี แน่นอน มึงอย่าคิดว่ามึง เอ็ม วี พี กูขอ เอ็ม วี พี แล้วกัน นี่ไง อืมมึงคิดว่ามึง last shot กูแล้วมึงจะ เอ็ม วี พี เหรอ fuck you ดักลัดบุลเลต มึงฆ่าแค่หกไอรีซีโร่ อืม เพราะกูทำ damage เยอะกว่าไง <laughs> กูเป็นที่อะไรกูน่ะคึกชิบหายเลยคือวันนี้ผมทำทีสี่คลิปรวดเลยผมก็เลยแบบมึนๆนิดหน่อยนะครับผมนะอาจจะแบบว่ามีคำหยาบหลุดไปขออภัยจากใจจริงนะครับผมนะขออภัยขอโทษจริงที่ผมพูดคำหยาบไปแล้วหลุดไปนะครับผมนะคือกูกูบ้ากูเออกูหลอนนะครับผมนะเอาง่ายๆขอขอบคุณมากๆอย่ายิ่งครับโดนจบเพียงให้คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วอยากให้ผมคอสเพลย์เป็นตัวอะไรใน One Piece Bounty Rush อีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้กันด้านล่างนี้เลยแต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะโหลดเกมคุณก็กดได้ด้านล่างลิงก์เหมือนกันก็ผมนะง่ายๆเลยแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถด้านล่างเลยแล้วก็อย่าไปเกรียนในกลุ่มด้วยนะขอร้องว่าอย่าไปเกรียนในกลุ่มนะครับผมนะอย่าไปเกรียนในกลุ่มอย่าไปรับอะไรที่มันปัญญาอ่อนนะคิดว่ามันปัญญาอ่อนนะอย่าไปทำนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม <laughs> แดก